พี่น้องมามามาเร็วๆมาเร็วๆมากินลวก จิ้มปลาหมึกพี่น้องเอ้ยกับขนมจีนแซ่บๆเลยมามามา สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวน้ำกันเด้อมีเด้อมื้อนี้มีเวลาเฮ็ดไอ้ลวกจิ้มปลาหมึกพี่น้องเอ้ยยังว่าเอาคนหัวใจรวยๆแน่ผู้ใดเข้ามาแล้วคนหัวใจรวยๆแน่นี่มากินลวกจิ้มปลาหมึกน้ำกันนี่ แม่ผู้ใหญ่ขี้คร้านจิ้มแม่ผู้ใหญ่ก็ตักละเลยค่ะคนเลยเอามาเร็วๆพี่น้อง คิดยากบ่แม่นอย่างดอกเมื่อยพี่น้องเอ้ยก็เลยยากเอามากินน้ำกันเนี่ย ลวกเสร็จแล้วก็มา ตำน้ำจิ้มแล้วก็ คลุกเลยมันจังเข้ากันพี่น้อง กินกับขนมจีน แซ่บ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า เที่ยงแล้วก็หาได้กินพี่น้องก็หาเฮ็ดเซ็ต เฮ็ดเซ็ตเอามาไล่ส่งกับพี่กับน้องมันเนี่ยเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยเกียร์งานส่งของลูกค้า มากินน้ำกันพี่น้อง แซ่บหลายแซ่บอีหลีมื้อนี้ฮะ กดหัวใจรัวๆแม่ผู้ใหญ่แน่ผู้ใดยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามแม่ผู้ใหญ่แน่นี่เลิศๆเลยมื้อนี้ฮะ ปลาหมึกกระดองพี่น้องซื้อมา2 โตสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ปลาหมึกกระดองซื้อมา2 โตพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้อง ปลาหมึกกระดองอะครับแม่เฮาลวกอะ มันจะกึบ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 มันสิเด้งดีพี่น้อง เอามากินน้ำกันพี่น้องแซ่บดีเด้อ ผงนัวใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย โอ้ตาย มาพี่น้องมา ยั่วๆเลยนี่ แซ่บดี แซ่บครับ จักสกินอย่างพี่น้องเอ้ย ขอบนะใช้มือเหรอ ผักกับก็มีเนี่ย แซ่บพี่น้อง ผู้ใดยังไม่ได้กินข้าวมากินน้ำกันพี่น้องทักทายค่อยแน่ กดหัวใจค่อยแน่พี่น้องเอ้ย โอ้ยคือมันเป็นตาแซ่บค่ะ ตับป่ายำทะเลแบบ อันนี้ทะเลทะเลอยู่ทะเลย่างเดียวพี่น้อง ลวกแล้วก็ ตัดน้ำจิ้มกับคุกๆเลยลวกจิ้มไปเลยพี่น้องเหรอ กรอบดีครับอันอย่างพี่น้องกึบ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 อ่ะ อืม รสแซ่บแฮะ แซ่บหลายก็เลยมารีกินผู้เดียวพี่น้องเอ้ย เอาขนมจีนจิ้มกับน้ำจิ้มก่อน แซ่บคักพี่น้อง แซ่บอีดีอีหล่อเลยนะ กินอย่างกับบ่แซ่บอ่ะนะ ก็เลยอยากแค่กินเองพี่น้องเอ้ย อ๋อมากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ลวกปลาหมึกกระดองพี่น้องลวกจิ้มพี่น้องลวกจิ้มเลิศๆเลยนี่กึบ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 เลยค่ะ พี่มาแล้วแม่มาเมืองตะก้อกินเขาก็อยากอายพี่น้อง แซ่บดีพี่น้อง กินกับขนมจีน มากินน้ำกันเด้อแซ่บคักแบะเอาแม่ผู้ใหญ่ก็กิน <laughs> อ้าวนี่ เมื่อยหลายมื้อละเดซัน แม่ผู้ใหญ่เมื่อยหลายมื้อแล้วพี่น้องแม่ผู้ใหญ่มีความสุขแน่ เครียดกินข้าวก็บ่ได้กินน้ำก็บ่ได้ดีก็หากินได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย เครียดหลายมื้อละตามคุ้มตามข้าวหัด บ่มีเวลากินข้าวกินปลามื้อนี้เลยคิดยาก ลวกปลาหมึกลวกปลาหมึกกระดองลวกจิ้มพี่น้องเอ้ย วันกอดไปใส่สวัสดีจ้าลูกนาราแดน มากินลวกจิ้มปลาหมึกกระดองกับแม่เร็วๆลูกเพิ่งมีเวลาว่างพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอยู่ในโรงงานแล้วก็กินเลย เฮ็ดเองกินเองพี่น้อง หิวเดี๋ยวใส่เฮ็ดได้ได้ เครียดหลายมื้อแล้วก็ต้องกินพี่น้องสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีลูกบ้านสุผู้สุคนเด้อ ลวกจิ้มมึกกระดองพี่น้องแซ่บๆซื้อมา2 โตเลิศๆเลย แซ่บคัก กินแล้วก็จะไปเฮ็ดงานก็จะไปเที่ยวงานกับลูกค้าอีกหางานพี่น้องเมื่อยหลาย แม่ มา กินน้ำกันพี่น้อง ซื้อมา2 ตัวแล้วก็ลวกแบบตอนลวกชิ้นใหญ่ๆมันจะสิเด้งดึงเด้งดึงนะก๊อบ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 นะ ซื้อเขากินกันเลี้ยนกับข้าวบ่ถูกปากพี่น้อง กินขนมจีนแทนข้าว เนี่ย หานิ้วรสซาไปรสมันตั้งแซ่ มัวแต่แอปผู้ดีไปได้ดอกกินผู้เดียวบ่เป็นอย่างดอกพี่น้อง โอ้แซ่บหลาย หัวใจรัวๆเนี่ยสุแน่มึงแต่ค่อยกินหลายพี่น้อง กดหัวใจค่อยแน่ แม่ง เก็บพลังไว้วันที่28พี่น้องเจอกัน ขายน็อตพี่น้องเอ้ยหาลูกค้ามาให้แน่ลูกค้าแห่งบ่มี ผลิตสกูน็อตผู้ใดมีญาติพี่น้องซื้อขายน็อตที่ได้กรุงเทพก็แนะนำให้แน่เด้อลูกค้าบ่มีช่วงอย่างเงี้ย น็อตสกูพี่น้อง แม่นบอกเอามากินน้ำกันพี่น้อง กินน้ำกันแซ่บๆพี่น้องเอ้ยพี่น้องป้องปาย หักแพงคือเก่าแหละพี่น้อง เมื่อคืนนี้ไม่ได้ไลฟ์สดเมื่อย เมื่อคืนนี้ไม่ได้ไลฟ์สดเมื่อยพี่น้องก็เลยขอพักผ่อนนะ เครียดกับงานกับเครียดพี่น้องเอ้ยเครียดหลายอย่างสมมติเนี่ย นี่รอลุ้นอยู่นี่มื้ออื่นนี่ลุ้นแต่ก็หวยสิออกมื้ออื่นนี่ลุ้นน้ำกันพี่น้องเอ้ยสิเป็นแนวใด แซ่บครับ <laughs> เว้าเนาะม่วนแท้ จ้าขอบคุณหลายๆพี่น้อง เฮ็ดจังใดเอามากินน้ำกันเด้อหิวตามเลยค่ะแซ่บอีพี่น้องแซ่บ ปลาหมึกเฮ็ดตอนง่ายๆเลย แซ่บน้ำลายอยู่แซ่บอี กินกับขนมจีนพี่น้องเอ้ย ความมีชีวิตอยู่ยากอย่างไรให้กินพี่น้อง ดีตัว เครียดหลายก็เป็นทุกข์ โอ้ยถูกปากแห้งมั้ย เฮ็ดเอง แซ่บหลายมึง คุณยังไม่ได้กดติดตามมากดติดตามเด้อ คือกิ่งคือมันอะไร <laughs> แม่รู้กันนะ แม่รู้กันนะพี่น้องคือกันตัว เมื่อคืนถามว่าหาทุกคนขอโทษหลายๆพี่น้อง เหนื่อยแห้งขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ย นี่แหละมาปรากฏตัวให้พี่น้องหายคิดถึงแล้วขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง ซื้อเลยหั่นชิ้นใหญ่ๆแล้วก็รู้ว่าตำน้ำจิ้มเลิศๆตอนนี้พอพี่น้อง หมักพริกกระเทียมน้ำตาล ผงนัว หมักนาวปรุงรสชาติแล้วก็ลวกปลาหมึกแล้วก็มาคลุกๆๆใส่กันเลยแซ่บ บ่ต้องพิถีพิถันเนี่ย คือเลิศแล้วสำนีฮะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายเอามากินอัน ลวกจิ้มปลาหมึกน้ำกันพี่น้องเอ้ย ลวกพอดีพอดีซุปมันสิกรอบกึบกึบกึบปลาหมึกกรอบแซ่บ มันสินัวพี่น้อง แซ่บอี แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย ใส่ขนมจีนจักหน่อยก่อน ขึ้นมา <laughs> แซ่บหลายเลี้ยวมือแล้วบัดนี้ สองตัวกินผู้เดียวจนหมดแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย มากินน้ำกันพี่น้อง โอ้มันนี่แซ่บแซ่บมันนี่แซ่บหลาย ยั่วๆค่ะ เลิศ อธิบายไปถูกฟินพี่น้องแซ่บ ไปซื้อมาให้กินกันเด้อ เต็ม 10 บ่หักพี่น้อง 10 10 10 10 นี่บ่หักเลย ความแซ่บอะ แซ่บอีหลี โอ้ย เดี๋ยวมึงตอนแลงอะสิมาไลฟ์สดอีกพี่น้อง จะมาเม้ามอยกันนี่ มาไลฟ์สดกินข้าวกินปลาพี่น้องเมือง พักเที่ยง หมดพี่น้องเอ้ย เรียบร้อย แซ่บหลาย แม่ ชีวิตโสดก็ดีค่ะ แซ่บเนาะ อยู่ผู้เดียวบ่ต้องคิดหยังหลาย แต่ก็มีเหงาอยู่ ก็ไปหาลูกหาหลานเอา คันเหงาเลย อีหลี ชีวิตนี้ก็สิได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานแหละพี่น้องเอ้ย ฟงแฟนนี่บ่เอาดอก ปวดหัว ไปนอนนำเขาซื่อๆ ก็นอนเสร็จแล้วก็กลับ จบ บ่เอา เป็นตัวเป็นตน เมื่อย ขี้คร้านผูกพัน อีหลีปวดหัว เอาบัดนี้มากินข้าวสู่พี่สู่น้องเบิ่งละ ตอนแลงหั่น ถ้าติดตามเลย สิมาไลฟ์สด พูดคุยกับพี่กับน้องเด้อ ขอเวลา 3 ทุ่มเด้อ ตอนแลงเด้อ สิมาไลฟ์สดเด้อ ถ้ามึงก่อน 3 ทุ่มก็สิไลฟ์สดพี่น้องเอ้ย แล้วเจอกัน เอา สำหรับไลฟ์นี้ ฝากไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง แล้วจะเจอกันใหม่เด้อ เอา ขอขอบมกขอบใจหลายๆ ที่ทุกคนเข้ามาเบิ่ง แล้วก็เข้ามาชื่นชอบ แล้วก็มาคอยติดตามแม่ผู้ใหญ่เด้อ เอา สวัสดีจ้า แล้วเจอกันใหม่ค่ะพี่น้อง